구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศเข้าไปในเมืองค่ะ จะไปเรียนจัดดอกไม้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ ทุกๆอาทิตย์แม่จินฮีก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แม่จินฮีก็พาเพื่อนๆนั่งรถประจำทางไปนะคะ ประมาณ 20 กิโลก็ถึงค่ะ ในระหว่างการเดินทางก็ชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะคะ มีแต่ความเขียวขจีของต้นไม้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ในการเปิดเรียนการจัดดอกไม้ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ ก่อนเรียนภาคทฤษฎีก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายแก้ง่วงก่อนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการจัดดอกไม้ทำแจกันโต๊ะตั้งโต๊ะและห้องรับแขกกันนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ โดยใช้แก้วพลาสติก หาซื้อได้จากร้านไดโซ สินค้าราคาประหยัดมีเยอะมากเลยค่ะ หลังจากเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติกันค่ะ พวกเราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะของใช้ต่างๆ ที่จะนำมาทำแจกัน ก็มีแก้วแล้วก็โอเอซิสนะคะที่จะมาไว้ปักดอกไม้ค่ะ สำหรับโอเอซิสนั้นเราจะต้องแช่น้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำมาตัดเป็นท่อนให้พอดีกับแก้วนะคะ แล้วก็วางไว้ในแก้ว เพื่อที่จะนำเอาดอกไม้มาเสียบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> 자, 이렇게 해서 이렇게 넣어가지고 하나씩 딱 이렇게 줄줄줄 이제 잘라놓으면 네. 원예 수업을 즐겁고 재밌게 하려고
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาดอกไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่างมาเสียบแซมเข้าไปในแก้วนะคะ แล้วแต่ของแต่ละคนว่าจะเสียบในลักษณะไหนนะคะ ให้ออกมาดูแล้วสวยงามค่ะ แล้วก็จะต้องตัดก้านดอกไม้นะคะ ให้ยาวประมาณ1คืบค่ะ เพื่อให้เหมาะในการเสียบเข้าไปในแก้วนะคะ การเสียบดอกไม้ก็แล้วแต่ละคนจะถนัดนะคะว่าจะทำแบบไหนออกมาแล้วสวยงามค่ะ สวยไหมคะ หลังจากที่เราเสียบดอกไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ยังไม่หมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอากระดาษสีค่ะ มาห่อตรงบริเวณแก้วนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ วิธีการห่อก็ไม่ยากค่ะ โดยเราจะใช้ มือกรีดให้หาจุดศูนย์กลางของกระดาษนะคะ โดยการพับกระดาษค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้แก้วนั้นตั้งบริเวณจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างลูดขึ้นไปข้างบน แล้วก็ใช้หนังยางมัด
가운데다가 딱 놨잖아 요.
เหนือปาก แก้วนะคะ
놓고서 고무줄을 하나
หลังจากนั้นเราก็ดึงกระดาษให้ตึง
내가 한번 보세요.
แล้วก็จัดระเบียบให้ดูสวยงามค่ะ
싸고 고무줄을 가지고 자, 이거 힘들면 옆 사람하고 같이 해주세요. 컵 위에 꼭대기로 올려야 돼.
음.
올리고 자, 이렇게 됐으면 주름을 자, 이쁘게 자, 이렇게 주름을 자, 이렇게 자, 이렇게 이게 주름이 이쁘게 되게끔 이렇게 올리면, 그리고 얘를 이걸 이렇게 내리지 마.
완 성.
감싸준 것처럼 이렇게, 어? 자, 이렇게 하니까 어때요?
예뻐요.
네, 훨씬 더 낫잖아요. 이런 식으로 해가지고 이쁘죠?
네.
이거 여기 이름이 뭐예요? 엘레나 선생님에게 이쁘게 박수 한번 쳐주세요. 네. 중간에 안 돼요. 자, 이렇게 당겨가지고.
ค่ะ คลิปนี้ก็ได้นำเอาวิธีการจัดดอกไม้จัดแจกันแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบและเพลิดเพลินไปกับพวกเรานะคะ ทุกๆอาทิตย์แม่จินฮีก็จะนำเอาวิธีการต่างๆในการจัดดอกไม้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันค่ะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ